หมายถึงเด็กอายุสิบสี่อะครับ
เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมว่า พ่อแม่สำคัญ ผมว่าเรื่องนี้นะ พ่อแม่สำคัญมาก เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก การเลี้ยงดูลูกเนี่ยสำคัญ ผมไม่ได้โทษเด็กนะแต่ผมคิดว่าผมโทษ พ่อแม่เขามากกว่า พ่อแม่ควรจะต้อง ต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยน เราก็เห็นว่ามีสิ่งที่ ยิงกันเยอะแยะนะ แล้วเด็กก็เห็นเด็กจำ ดังนั้นผมว่ามันเรื่อง เรื่องเกมแห่งความรุนแรง ผมว่ามันก็มีส่วน เด็กที่เล่นเกมแรงๆตั้งแต่เด็กเกิดมามันก็เล่นเกมแรงๆฆ่ากันอย่างเงี้ยผมว่าไอ้นี่มีส่วนมาก มีส่วนมาก ดังนั้นพ่อแม่จะต้องต้องดูแลลูกให้ดี
อาจารย์ อาจารย์พอจะแนะนำอะไรกับเยาวชนไหมให้ความ
ผมว่าแนะนำเยาวชนไม่ได้นะ ผมว่าต้องแนะนำ ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ สังคมไทยเราด้วยทั้งหมดนะต้องช่วยกันดูแลเยาวชน เพราะว่ามันอาจจะ เป็นแบบอย่างนะ
อ่าแต่มันไปวันไหนนะ แต่หลวงเนี่ยคือที่เขาซื้อแล้วเป็นเหตุ สาม ไปชัยภูมิคือ คือมันว่าเจ้าเกิดจะไปพุ่นโดยเฉพาะนะ
อะไรไปขนส่ง แล้ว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 รถคันนั้นคือเขาตัวก้นมา เป็นเป็นเป็นท้องหรือเป็น
ไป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 สั่งงาน มีใส่แขน
ไป ไปไปสั่ง
แขน
หลุด อ๋อ มันหลุดตัวหนึ่งเราก็เลยเอาออก แล้วตอนนี้มาเอาใส่อ่าถุงสีขาวเนาะ แค่นี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวดีอันนี้เอาไป
เอาถุงมือมา
ว้าว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เออ
นี่กันนะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวอันมุนั้นเราไปนับผมกำนั่นเนาะ
น้ำตาล
ทิ้งทิ้ง
หันหลัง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 
บาดสายท้อง
ก็บอกว่าเรื่องตัวเองอันเนาะเอาง่ายๆเนาะ ยี่สองยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบเนี่ยตามที่ประจำวันเขาแจ้งไว้นะเราไม่ได้บอกว่า
มีบัตร
กดกดกี่บัตร
เราเอาบัตรทิ้งไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้อ่ะ
ทิ้งหมดเลยครับ
อ่าอ่าโอเค
เติมเข้าสล็อตไป
เท่าไหร่ล่ะ
ประมาณ หมื่นสามครับ
หมื่นสาม
ใช่
โอ้มันว่าแล้วเงิน
สวจุดสองร้อยจุด
อ่าเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะเดี๋ยว
ผมเอง
อ่าไม่ใช่ได้ไงอ่ะผมตามจนถึงคุณไปอยู่ แวะหอพักที่หลัง ปั๊มเนาะอ่า เรายอมรับนะว่าเราทำ นี่ตำรวจพี่ตามมาเชิญมาเนี่ย แล้วของอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้าน
บ้านเรา อย่าให้เมียพ่อเดือดร้อนดิ เดี๋ยวพาผมไปเอา นะครับพ่อเนาะ เอาของเขา เอามาฮื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะบันทึก
ตอนนี้พอรู้ทราบยังเรื่องเป็นจะได้
อ่า
บ่รู้ยัง
คือเรื่องของเรื่องคือ น้องเขาขี่รถในเมือง มียายคนหนึ่งคนขี่รถมาเอากระเป๋าไว้หน้า ตะกร้ารถ น้องเขา ไปยิบมาก็คือวิ่งราวทรัพย์นั่นแหละ อ่าบอกบอกหูเราคือน้องของแฟนรู้ยังอ่า
ไม่มีแฟนครับ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน
รถพ่ออยู่ที่บ้าน
อยู่บ้านเรา
ครับรถผม
รถพ่อก็ต้องผมก็ต้องขออนุญาตเอาไปตรวจสอบยึดก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเอา
เพราะมันใช่ในการกระทำผิด
เดี๋ยวค่อยเอาเอกสารไปเอาคืน
คือเขาให้สารภาพมันก็เป็นผลดีกับเขาอ๋อนักมันจะได้เป็นเบา ไปขอโทษขอโพยเปิ้นอย่าของเปิ้นเงินเปิ้น เขาได้ไปแจ้งอย่างก็นอกเหนือจากนั้น
นี่ก็
ฮะ
ใช้หนี้
ใช้ไปแล้ว
ไปประมาณแสนนิดหน่อยใช้นิดหน่อย
กี่บาท
ใช้ใช้หนี้ไปประมาณสองพันสามพัน
อ่าโอเค เนาะเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวต้องไปขึ้นมาเดี๋ยวผมขอเชิญป่อเนาะแล้วแฟนไปบ้านคุณก่อนไปเอาของมาอย่างคืนมานะ เดี๋ยวเราทำบันทึกไปไทยกับไทยไทยหูไปอย่างเราบันทึกไปนะครับเนาะ ไปตามนี้นะ
เหตุที่นะพ่อเนาะคือเหตุมันเกิดเนี่ย
เกิดในเมือง
น้องเพิ่นอาจจะบ่ได้ตั้งใจหรือว่าจะได้ก็บ่ฮู้นะด้วยเหตุอย่างฮู้แต่ว่าเพิ่นก็ทำไปแล้วผิดละแต่ว่านี่ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นก็ยอมรับผิดเนาะเอาของเพิ่นมาเนาะนี่ก็ต้องเอาคืนเพิ่นเนาะเอายอมรับผิดนะเป็นลูกผู้ชายนะ
ของไม่ได้เอาไปขายอะไรนะ
ไม่
ยังอยู่นั่นอยู่นะ
ครับพอพอรู้ว่ามีทองก็ ตกใจแต่ขับขี่ครับตกใจเลย ไม่ไม่คิดว่าจะมี
ในเมืองกล้องเต็มหมดแล้วเราเห็นหมดแล้วคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาจากสวนศรีเมือง
ครับ
ไป ขี่รถไปหลังอู่ไอ สนามการช่างหอพักเรา เนาะเดี๋ยวมันจะค่ำมาบ่เนาะ